ใครเป็นคนทำ ชีโร่เหรอ ชีโร่ขุดต้นไม้ทำไมขุดดินทำไมมานี่เลยเนี่ยมานี่เลยจะขุดทำไมนั่งลงเลย ขุดดินทำไม ขุดทำไม ขุดทำไม ตีได้ไหมเนี่ย หืมทำไมต้องขุดดิน ต้นไม้มันจะตาย รู้เปล่า ขุดทำไมเนี่ยขุดทำไมมือข้างไหนขุดที่หลังจะทำไหม หืมที่หลังจะทำไหมห้ามทำนะรู้เปล่า แบบไม่กวาดมา เอาถังขยะมาด้วย ขอโทษครับไม่ทำแล้วนะ ไม่ทำแล้วนะรู้ไหมห้ามทำอีกนะ